เสียงปรบมือดังๆให้กับลูกสาวที่ท่านรักครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับเสียงปรบมือ สวัสดีอ้าวพี่อ๋อ
จ้าจ้า
สวัสดีค่ะพี่ใหญ่แป๊บหนึ่งนะคะคุณพ่อสวัสดีพี่ใหญ่นะคะ
ครับ สวัสดีจ้าลูก นี่นะครับขอบคุณมากที่ให้เกียรติเรียกว่าพี่
โอ ค่ะอ๋อแล้วเรียกว่าต้องเรียกว่าอะไรคะ
นะครับ ปกติไอ้พวกข้างหลังนี่
เรียกได้หมดเลย
เรียกว่าอามั่งอะไรมั่ง
อ๋อคุณอาก็ยังเด็กอยู่เลยค่ะ
อ๋อ
ใช่ก็ยังไม่
แบบ
นะคะ
ลูกสาวแม่แม่พ่อพ่อปากหวานขนาดนี้ไม่ปรบมือสักนิดเลยครับเนี่ย
ปากหวานนะคะ
วันนี้ต้องขออนุญาต
ค่ะยินดีมากเลยพี่ใหญ่อะค่ะเพราะว่าหนูเองเนี่ยก็ค่ะก็ได้ดูคลิปนะคะของพี่ใหญ่เวลาร้องเพลงเมื่อก่อนนะคะแล้วก็เป็นพิธีกรที่สนุกสนานมากซึ่งหนูก็ยินดีมากๆที่ได้มีโอกาส
ยืนคู่ ครับผม ครับ ใช่
พูดคุยนะคะพูดคุยกับพี่ใหญ่
อยากจะให้หนูจดจำในสิ่งที่ดีเอาไว้
ค่ะ ขอบพระคุณ
ไอ้สิ่งที่ไม่ดีไม่ต้องไปจำ
<laughs> ค่ะมีด้วยเหรอคะไม่เคยเห็น
เยอะ
โอ้ ต้องใช้คำว่าเยอะเลยเหรอคะอาจารย์
พอพูดไปแล้วข้างหลังขำก็เลยแสดงว่าจริงจ้ะ
จริง <laughs> ค่ะ
ทักทายนิดหนึ่งลูก
ค่ะสวัสดีพ่อแม่ชาว ปทุมธานีจ๋า ไม่ได้ยินเลย ปทุมธานีจ๋า ลาดหลุมแก้วจ๋า เรียกถูกใช่ไหม
ถูกจ้า
ถูกค่ะค่ะน่ารักมากเลยวันนี้ถึงแม้ว่าตอนแรกเนี่ยหนูคิดว่าคนจะน้อยนะคะปทุมธานีแต่ว่าพอมาถึงแล้วโอ้โหคนเยอะมาก เสียค่าบัตรกี่บาทคะเนี่ย
60 บาทจ้ะ
60อะไรนะคะ60 บาท
คนไหนบอกคนไหนคนอุ้ยอันนี้ฝรั่งใช่ไหมครับผมขาวเชียว
คนนู้น
ผมได้ยินว่า50 บาท50 บาทผมก็นึกว่าฝรั่งอะสิ
ค่ะ อ๋อฝรั่ง
อ๋อ ผิดอีกแหม
อืม
เราก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษด้วย
เหมือนกันค่ะ ก็
เนี่ย ความน่ารักของเขาก็อยู่ตรงเนี้ยไอ้ความที่มันเนอๆแบบเนี้ยมันทำให้มัดใจคนได้แม้กระทั่งชาวต่างชาติคนนี้
ไม่ใช่
รับรางวัลก่อน
คนไทย ขอบพระคุณมากเลยค่ะโหรางวัลเพียบเลยวันนี้ขอบพระคุณมากพ่อแม่ทุกท่านเลยนะคะโอ้โห
ตอนนี้
กินด้วยกันไหมคะ
กินด้วยกันไหม
ฟันผุแน่ๆค่ะอ้วนมากๆเลย
ถามว่าพอไหม
ขอบพระคุณมากโอ้ ขอบคุณค่ะกินเยอะไม่ดีนะคะเดี๋ยวเป็นเบาหวาน
โอ้ยไม่ทันแล้วล่ะ
เป็นห่วงนะคะ
ไม่ทันแล้วล่ะเป็นแล้ว
โอ้ เป็น <laughs> ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้มองต้นข้าวเป็นสองคนแล้วลูกเอ้ย
โอ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตาลายแล้วเนี่ย
ขอบคุณค่ะ อะไรนะคะ
พ่อที่สไลด์จาก แฟชั่นไอแลนด์
คุณพ่อขอเพลงอะไรวันนั้นจำได้ไหม จำได้เพลงอะไรคะ
รักมา5 ปีไง
อยากฟังอีกรอบไหม วันนี้มีป่ะ สคริปต์ก่อน
เดี๋ยวจัดให้ได้เดี๋ยวจัดให้ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดให้ได้
อ๋อ ได้เลยคุณพ่อขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณมากเลยวันนี้มาสไลด์จริงๆแล้วเหรอคะ
ครับขอบคุณครับ
ไม่ขึ้นไปอยู่ข้างบนนะคุณพ่อแล้วลองสไลด์ลงมา
เดี๋
อ๋อคนไม่ได้เนาะ
ยวให้สไลด์จากตรงไหนมานะ
ขอบคุณมาก ขอบพระคุณค่ะโอ้น่ารัก
ข้างบนใช่ไหม ให้
ใช่แบบว่านุ่นเห็นไหมคะบนไฟนั้น
บนไฟนั้น
ให้คุณพ่อไปยืนแล้วก็สไลด์เงินลงมามันจะได้แบบจำลองสถานการณ์เหมือนตอนนั้น
สไลด์ลงมา ถ้าเป็นไปได้
ขอบคุณค่ะ
ให้คุณนิวทำก่อนได้ไหม
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าดูยังหนุ่มยังแน่นกว่า
โอ้ สำหรับหนูนะคะหนูก็รู้สึกว่าน่าจะได้ค่ะหนูก็อยากเห็นคุณนิวทำอะไรเสียวอะไรหวาดเสียวเหมือนกันค่ะ
อยากเห็นเหรอ ไม่ใช่ว่าหนูอยากเห็นคนเดียวหรอกลูก
ค่ะ
ทุกคนในนี้อยากเห็นครูนิวสไลด์จากบนลงมาทั้งนั้นแหละ
ไม่รักคุณนิวเลยเหรอคะไม่เป็นห่วงเลยเหรอคะอาจจะทีการลงมาได้เลยนะคะ
รักแต่อยากจะเห็นความสะใจ
อ๋ออุ๊ย อะไรคือความสะใจ
ขออนุญาตลูกแป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ
สำหรับท่านใด ที่ สั่งหมวกเอาไว้ซื้อหมวกเอาไว้ครับตอนนี้นะครับจ่ายเงินไว้แล้วด้วยนะครับสั่งไว้นะครับมารับหมวกใบนี้2ใบนี้ได้ที่ข้างเวทีนะครับใครที่สั่งหมวกเอาไว้จ่ายเงินไว้แล้วนะครับมารับหมวกได้ที่ข้างเวทีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะ
เราก็จะคุยกันไปถ่ายรูปกันไปแต่ว่าตอนนี้อยากจะให้พี่น้องทุกท่านพ่อแม่แม่ทุกท่านได้ฟังเพลงกันด้วย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับเอาเป็นว่าเรา ถ่ายรูปกันไปร้องเพลงกันไป
ค่ะ
สลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ
สำหรับเสียงปรบมือแล้วก็พวงมาลัยนะคะ
จ้ะต้นข้าวจ๋า
ขา
พี่สี่คนนั้นนะวิธีนี้เขาจะรู้ไว้ว่าเพลงน้ำตาโนรามันไม่ได้มันขนาดนั้น
อย่า <laughs> พี่ใหญ่แบบว่าแซวซะถ้าเป็นหนูหนูเขินเลยนะคะเนี่ยขอบคุณค่ะ
จ้ะ อุ้ย อันนี้เขามาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ขอบคุณค่ะ อย่ายศพลอเต็มเพลงเลยเหรอคะคุณพ่อถ้าเต็มเพลงเนี่ย100 บาทต้องเพิ่มศูนย์อีก1ตัวแล้วค่ะคุณพ่อ <laughs> หยอกนะคะพูดเล่นแต่ว่าเต็มเพลงอะหนูแบบ ก็จำเนื้อไม่ได้ค่ะทำไงดี สักท่อนหนึ่งได้ไหมคะ อาจารย์ขาขอคีย์ ขอบคุณค่ะอะไรนะคะ ฟังไม่ออกนะคะแปลให้หน่อย ขอบคุณค่ะ ได้เลยค่ะ
อ๋อเอาม้วนๆแบบว่าไอ้สนุกสนุกจ้า
สิกาสันนะ ค่ะ ได้จ้าขอบคุณค่ะ
มาที่นี่เหมือนเราเล่นอยู่แบบนานาชาติเนอะ
ทำไมอะคะ
บางคนก็พูดภาษาแบบนี้บางคนก็สำเนียงแบบนั้น
ค่ะมีทั้งฝรั่ง
ฝรั่งก็ยังไม่ลืมฝรั่งเลยนะ
พี่ใหญ่พูด อะไรนะคะยอยศพลอใช่ไหมคะ
อาจารย์ฟัง
รูปดังองค์อินหยาดฟ้ามาส สู่ดินโสพินดังเดือนดวงเหนือแผ่น ดินแดนสวงเนื้อพวงหนุ่มใด เหล่าอนงลงสวัสดยอมเป็นทาสรักบำเรอนามกุลอเท้าเธอทรงสถิตณสวงใน ลุงแม่กาลงเจ้าหรือจะเท่าถึงครึ่งแม่น้อยหนึ่งน้ำหทัย เมื่อทรง คชสารถ้ายิ่งหานยิ่งกล้า ดังพญาสีหราชผู้เป็นนาง ใหญ่ ใช่ เพียงศึกรบสยบพระทรงชัย แม้ในศึกรัก ถ้ายังยิ่งใหญ่ นาคอนง ปลงใจ ใครอิงอ้าง อุ่น นับล้านโลกาล้วน บอกควรคู่บุญดังพ่อคุณ แม้สวง
ปรบมือดังๆครับ
ขอบคุณจ้าประมาณนี้ได้ไหมคะคุณพ่อ
เดี๋ยวนะ
ได้ใช่ไหม
เมื่อกี้หนูบอกว่า
ค่ะ
จำเนื้อไม่ได้ขอแค่ท่อนเดียวเท่านั้น หนูรู้ไหมลูกที่หนูร้องไปได้จบเพลงแล้วนะ
ค่ะ เอาเหรอคะ ก็หันซ้ายหันขวามันก็ได้เนื้อขึ้นมามันก็ต้องร้องต่อ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้ฟังเพลงนี้อายุยืน100 ปีเลย
จริงเหรอคะคุณพ่อ ตายละ
ถ้าเกิด
ที่อะไรนะคะ
ได้ครับ
ต่อค่ะต่อ
<laughs> จ้ะ
<laughs> เขาอาจจะไม่อยากฟังเราพูด
อ๋อ
อยากฟังเราร้องเพลงแล้ว
ก็ คงจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าขนาดเมื่อกี้นี้น้อง
ค่ะ
หนูร้องน้ำตาโนราเขายังอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะเพลงมันจะมีในช่วง ท้ายๆหน่อยนะคะ
อย่าบอกนะจะให้ต้นข้าวร้อง
หรือว่า
จะให้ต้นข้าวร้องสาวบางโพอ่ะ
ค่ะ อุ้ย ถ้าเราจะไม่ได้นะสิคะ
<laughs> เดี๋ยวเราจัดเพลงให้เขาเรื่อยๆแล้วกัน
ค่ะเชื่ออ่ะสักเพลงเร็วสักนิดหนึ่งไหมคะอาจารย์คะ ให้เขาแบบว่า เพลงอะไรดีเพลงอะไรดี ค่ะ อีกแล้ว <laughs> หนู ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สีกาสั่งนาคตะวันลับฟ้าตายแล้วหนูว่าเราไม่ได้ร้องเพลงแล้ววันนี้ จัดให้สักหน่อยนะคะ ตะวันลับฟ้าร้องยังไงคะอาจารย์ แสง โอ้เพี้ยน แสงสุริยาจวลาเหลี่ยมโลกลมเย็นไผ่เอ็นไว้โยกลมโชยบอกพลัดปลิวเลี้ยวมา จักจันเรไร ริงร้องก้องพนาจวนสิ้นแสงสุริยา ประหนึ่งว่า ดนตรีสวรรค์
จัดให้แล้วหนึ่งท่อน
ขอบคุณจ้า สักหนึ่งท่อนนะคะสีกาสั่งหน้าคุณพ่อให้มา200แล้ว อ๋อค่ะสีกาสั่งนาคใช่ไหมคะ200แล้วบอกว่าไม่ร้องให้สักทีนะ <laughs> โอ้สีกาสั่งนาคของ โอนาคจ้าสีกาขอสั่ง
ปรบมือนะครับ
ตาไหลหลังก่อนจากไป เท่าแล้วหนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวรมาห่มกายปฏิบัติแบบองค์ ขอบคุณจ้า ขอบพระคุณมากเลยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณมาก
สีกาสั่งนาค
ค่ะ
200ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ
ไม่ค่ะเพิ่มมาอีกแล้ว
เพิ่มไปอีกแล้ว
อีก1,100
เพลงเดียวกันปะ
เพลงเดียวกัน
ตอนนี้หนูต้องร้องสัก10 เที่ยวแล้วล่ะ
ตายละคุณพ่อค่ะ คืนค่ะ ร้องไม่ไหวนะคะ10 เที่ยว ได้เลยเรามีอีกหลายบทเพลงเลยนะคะเดี๋ยวรับฟังบทเพลงเพราะๆต่อสคริปต์นะคะ
ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเกิดเมื่อกี้เขาให้มาเพิ่มใช่ไหม
จ๋า ใช่
เดี๋ยวเราจัดให้อีกสักรอบก็ได้
ค่ะ ได้เลยค่ะ
เมื่อสักครู่นี้มีคนขอมา
ค่ะ บทเพลงอะไรคะ
อยากให้ร้องแบบเต็มเพลงสีกาสั่งนาคลูก
อ๋อค่ะ
จัดให้ครับที่ขอมาจัดให้แบบเต็มเพลงครับ
แบบเต็มเพลงนะคะ เรียนเชิญพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านเลยนะคะมารำกัน โอ้นาคจ๋า สิกาขอสั่งน้ำตาไหลหลังก่อนจากไป ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวรมาห่มกายปฏิบัติแบบองค์ ช่วยร้องหน่อยนะคะ ปฏิบัติแบบองค์ พระทรงชัยเพื่อแผ่บุญให้ ไปถึงยอมจะเป็นผู้นำแล้วเดินตามธรรมะนาคต้องลดละ จะข่าวครึกโครมอย่าได้ทำชั่วทำตัวสมมเคยสอนญาติโยมทุกๆวันจะจากกันไป จะจากกันไป ใจแทบสิ้นละจากไปครองสิ่ง เป็นแก่นสารทุกเช้าทุกเย็นละเคยเห็นนะทุกวันจำต้องจากกัน ไปแสนไกลไปเอาผ้าเหลืองมาไว้ห่มทำให้ญาติโยมที่เลื่อมใส ต้องมาพลัดพรากเอิญนะพ่อนาคจากไกลสุดแสนอาลัยหัวใจผูกพัน สงสารพ่อนาค ขอบคุณค่ะ สงสารพ่อนาคต้องจากแม่จากพ่อจากแม่จากหน้าวันวานยามเจ็บป่วยแล้วใครจะช่วยพยาบาลนมเนยเคยฉัน ตลอดมาตอนนี้ไปแล้วใครจะแล คนเฒ่าคนแก่ ไม่เห็นหน้าเพื่อนหญิงเพื่อนชายต้องไปไกลตานะรวมทั้งสีกา มองหาไม่มีแอบมองหน้ากลา แอบมองหน้า ลา น้ำตาตกและขอให้มีโชคมีราศี เราเคยคบกันเนินนานมานานปี นับตั้งแต่นี้ต้องห่างไกลแล้วขอเตือนสักนิดละสักกิดนะสักหน่อยสาวใหญ่สาวน้อยจงอย่ายิ้มให้คิดถึงคนเก่าที่เรามั่นหมายสึกมาเมื่อไรแล้วจะให้ รางวัล ขอบคุณจ้า สนุกไหมจ้า ขอบคุณค่ะ